สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายจะพามาเก็บมะเขือเหลือง ดกมากนะคะนี่ แต่ยายเอาไม่เยอะหรอก เพราะว่าจะเอาไปใส่ผักดอง มีเยอะมาก เนี่ย นี่ค่ะ เหลือง เหลืองเต็ม เนี่ยเขาเหลืองเขาก็ไว้กินเหลืองๆเนี่ยค่ะ เนี่ย เก็บมะเขือเหลือง ดกดกนะคะ แต่ปลูกก็ไม่ได้กินหรอก ปลูกไปอย่างนั้นเพื่อความสุข ดก ยายจะเอาไป นี่ค่ะ ยายจะกลับกล้องยังไงเนาะ ให้ดู ดกมาก ฟักยายก็อยู่ตรงนี้ ฟักแฟง เนี่ย นี่ฟักลูกเล็กๆ ให้พาดู นี่ค่ะ นกร้อง นี่ก็จะมีฟัก นู่นค่ะ อยู่ที่พื้น เนี่ยค่ะ ฟักนี่ลูกนี้อยู่ที่พื้น เขายังไม่แก่จัด ยายก็เลยไม่เก็บ ลูกนี้ก็อยู่ที่พื้นนี่มดขึ้นเต็มเลยนี่ นี่ เนี่ยค่ะ ลูกนี้ก็เยอะ เสียงรถไฟมา <laughs> นี่ นี่ก็ฟัก ฟักเขียว คราวที่แล้วแก่จัดเก็บไปก็ยังอยู่ไม่มีใครแกง อันนี้เริ่มจะได้เก็บอีกแล้ว แกงจืด มีหลายลูกนะคะ อีกลูกหนึ่งอยู่ในดิน ขอบคุณนะคะที่รับชม เนี่ยลูกเนี้ยเขาอยู่ในดิน เขานอนในดิน <laughs> นอนในดิน เนี่ย อันนี้คือฟัก ปลูกอะไรก็ได้กินนะ แต่น้ำจะท่วมละ เดี๋ยวดูคืนนี้อีกคืนหนึ่ง ถ้าท่วมอีกยายก็เก็บให้หมด ขอบคุณนะคะที่รับชม บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ตั้งก่อน ตั้งแล้วก็สวัสดี <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย ชมสวนน้อย สวนครัวน้อย มาจากกรุงเทพ